สวัสดีครับ ทนายโป้งมาพบกับพี่น้องประชาชนอีกแล้วนะครับ วันนี้เรียกแข็งๆไปหน่อย ซองสีน้ำตาล มาดูกันว่าในซองมีอะไร จะได้มาเล่าสู่กันฟัง โอ้ ใบแรกก็เจอซะแล้ว ใบมรณบัตร อันที่สองก็คือ บันทึกประจำวัน บันทึกประจำวัน เล่าเรื่องนี้ดีกว่า ปีบันทึกประจำวันแสดงว่า จะเป็นคดีอาญา ถ้าเป็นคดีอาญา ก็มีอยู่สองฝั่งแน่ๆ คือฝั่งผู้กระทำกับฝั่งผู้ถูกกระทำ ฝั่งผู้กระทำก่อน ฝั่งผู้กระทำเนี่ย เริ่มต้นสถานะเลย ถ้ามีคนไปแจ้งความ ว่าเราทำนู่นนี่นั่นไม่ถูกต้อง ไม่ถูกกฎหมาย เช่นทำร้ายร่างกายพลาดพลั้งทำให้เขาบาดเจ็บหรือถึงขนาดตายเลย คนที่กระทำนั้นน่ะ จะเริ่มมีสถานะเป็นผู้ถูกกล่าวหา หากแนวทางในการสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวน ปรากฏหลักฐานว่ากระทำความผิด คุณก็จะมีฐานะเป็นผู้ต้องหา หากพนักงานสอบสวนส่งพนักงานอัยการ พนักงานอัยการส่งฟ้องต่อศาล ทีนี้แหละครับ คนคนนั้นก็จะมีสถานะเป็นจำเลย ทีนี้คนที่ถูกกระทำ ก็จะเป็นผู้เสียหาย ในกรณีที่บาดเจ็บ ก็สามารถที่จะเรียกร้องได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ก็มอบอำนาจให้กับทาง ญาติหรือทายาท เช่น มีคู่สมรสก็คู่สมรสซะ มีบุตรก็บุตร ถ้าไม่มีคู่สมรสไม่มีบุตร ก็ บิดามารดา ไม่มีใครแล้วก็ต้องพี่น้องแล้วครับนะฮะ ผู้เสียหายเนี่ย หากภายหลัง มีการดำเนินคดีขึ้นสู่ศาลก็สามารถร้องเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมได้ สามารถเรียกร้องค่าเสียหาย ในส่วนของทางแพ่งได้ด้วยนะฮะ ทีนี้ถ้าคุณเป็นผู้เสียหาย เป็นญาติของคนตาย เป็นทายาทของผู้ได้รับบาดเจ็บ สิ่งแรกที่คุณจะได้พบกับพนักงานสอบสวนที่ได้ทราบก็คือ นี่เลยครับ เอกสารของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณที่สุดก็คือ เรื่องของ ค่าตอบแทน ของผู้เสียหาย สิทธิของผู้เสียหายในคดีอาญา ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายให้แก่จำเลยในคดีอาญาพศสองห้าสี่สี่ เพราะฉะนั้นตัวคุณ ผู้เสียหาย ทายาทผู้เสียหายมีสิทธิ์แล้วนะครับสิทธิ์ของผู้เสียหาย อันนี้พนักงานสอบสวน จะมีบันทึกแจ้งสิทธิ์ ให้กับทางท่าน ถ้าหากอาจเกิดเอ่อเผลอเลอหรือลืมด้วยอะไรก็แล้วแต่ คุณเองคุณต้องรู้นะครับว่าคุณเป็นผู้เสียหายคุณมีสิทธิ์ สิทธิของผู้เสียหายที่จะได้รับค่าตอบแทนค่าชดเชยค่าทดแทนตามกฎหมายนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้หลักฐานในการมายื่นกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็คือ บันทึกประจำวัน นะ กรณีบาดเจ็บก็ใบรับรองแพทย์ ความเห็นแพทย์ ใบเสร็จการรักษา นะฮะกรณีการเสียชีวิตก็ต้องมีใบชันสูตร ใบมรณบัตร นะฮะแล้วหลักฐานที่เกี่ยวข้อง อันนี้จะอยู่ในคู่มือ ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพอันนี้เป็นสิ่งดีเลยมาบอกให้ทราบว่า สิทธิ์ของ ผู้เสียหายนั้นมีอะไรเพราะฉะนั้นทราบนะครับผู้เสียหายมีสิทธิ์แล้วนะครับบอกพนักงานสอบสวนเขาแต่ปกติไม่ต้องบอกแล้วครับเขาจะให้คุณมาเองเลย เป็นชุดแพ็กเกจเลย คู่มือของผู้เสียหายเรียกร้องได้นะครับผู้เสียหายมีสิทธิ์ ติดตามรายละเอียดได้กับพนักงานสอบสวนกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ แต่ถ้าให้ดีนะครับ อย่ามีได้ว่าสิทธิ์เนี้ย นะครับ สิทธิ์ที่ ไม่อยากมีไม่อยากใช้ นะฮะก็ถ้าใครจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ใน สิทธิ์ของผู้เสียหายแล้วก็ใช้สิทธิ์ซะ นะฮะสิทธิ์ของคุณมีตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติ ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาวันนี้พูดเฉพาะในส่วนของผู้เสียหายก่อนว่าผู้เสียหายมีสิทธิ์นะฮะที่จะรับค่าตอบแทนตามกฎหมายฉบับนี้ นะฮะต่อไปเดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องของจำเลยเรื่องของอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงวันนี้สิทธิ์ของคุณ คุณรู้แล้วใช่ไหมครับสิทธิ์ของผู้เสียหาย สวัสดีครับ